โอเค คลิป ไม่รู้ว่านี่จะเป็น EP สุดท้ายที่จะเล่นเปล่าเพราะว่ามัน คือเหมือนมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะก็ เวอร์ชัน 1.1.0 ก็เอาง่ายคือมันยังไม่อัปเดตเลยก็ จะไปเล่น อันอื่นก็ได้ มาคืน3เสียงช่องแอร์ชัดเกิน เป็นเสียงช่องแอร์อ่ะ คือ มาจากทางไหนอ่ะ คือรู้ตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงเข้าช่องแอร์แล้วอ่ะ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ ห้องช่องแอร์ไม่รู้ด้วยคือห้องไหน เอ้ย หรือจะเป็น cam หนึ่งแต่ cam หนึ่งมันก็ไม่ใกล้เคียงอ่ะ แล้วทุกคนดูในกล้อง มีไหนที่เชื่อมต่อกับช่องแกที่อยู่ใกล้ๆตัวกูไหม ไม่มีอ่ะมันไม่มี ถ้ามันไม่มีแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ cam 5เหรอ อ๋อเพิ่งสังเกต cam 5มีช่องแอร์อยู่ อ๋อมาจาก cam 5ต้องไล่ ไปไกล โอเค family เข้าไหม family โอเคเรารู้แล้วซุยกลับไหนทีก็ง่ายแล้ว ทำอะไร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  ออกไปอย่างนี้นะ ไม่สายมุดเว้ย มุดตั้งแต่ภาคแรกแล้ว ภาคสองเออดีหน่อยค่อยมาที่อื่นบ้าง ภาคสามนี่มุดล้วนเลยโอ้โห อย่าบอกว่าคนไทยอยู่ตรงนี้ตลอด ไปไหนเฮ้ย คุยกันก่อน เออ Family เข้าใจปะ มันจะลุ้นตอนที่ว่าถ้าเกิด audio เสีย มันจะทันไหม เอ้ยอย่าอย่าอย่าไอสัตว์อย่าเหี้ยได้ยิน ไม่จำเป็นต้องไปกดก็ดูกล้องได้ยินเสียงก็กดแคมห้าเลย เนี่ยรวมตัวเข้าไว้ รวมตัวเข้าแล้วจะได้ทำปกได้ง่ายขึ้น บางทีก็อยากปล่อยเหมือนกันนะว่าถ้าเกิด system มันเหลือศูนย์จะเกิดอะไรขึ้น เราได้สามอย่างอ่ะหนึ่งคือกล้องอันนึงเสีย สองคือกล้องใช้ไม่ได้ สามคือเปิดไม่ได้ทั้งอันเลย อย่า เนี่ย family เข้ามาอยู่ด้วยกันไหม ทำไมเหมือนชอบเล่นสาวนี้จังวะ แบบ มันรำคาญเฮ้ยรำคาญ ถ้าเกิดอ้างอิงจากไอ้ภาคสองของแคนดี้อ่ะ มันจะมีตัวที่แบบถ้าเกิดเราจ้องนานกล้องพัง ถ้าเกิดงั้นจริง ถ้าเกิดงั้นจริงมันจะเป็นตัวอะไรกันเนี่ย ตัวที่ทำให้กล้องพังได้ มันมีตัวอะไรอีกไม่รู้เลยเนี่ย มันต้องมีสักตัวนี้มาแคม9แคม10แคม7พวกเนี้ย ต้องมีเว้ย แต่ประเด็นคือ กูแบบ ชิโนเลเซน โคยชิอยู่กูให้มันอยู่จุดเดียวกันหมดเลยอะ กูให้มันอยู่จุดเดียวกันหมดเลยอะกู ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนมันไปทางไหนบ้างเนี่ย แถมคืนสี่แล้วกัน กูจะเจอตัวเหี้ยเลยมันกูไม่รู้ เจอตัวเหี้ย แต่ขึ้นชื่อว่าแฟนเกมคนนี้ คืนสี่เป็นต้นไปมันจะ hard มาก โอ้โหกูด้วยเสียงเซนเซอร์ แต่ด้วยเซนเซอร์ในหลังไอ้ บ้า โอ้ย แล้วนี่กี่โมง เดี๋ยว คุ้นๆนะ คุ้นๆแหละ โอ้โห เอ้ย เมื่อกี้อีกูเหรอ อ้าว อีกูจริงด้วย ไม่อีกูแท้แน่นอนไอ้ปลาไหลไฟฟ้า เมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ ที่ข้างๆกับสามสหายตั้งแต่ภาคแรกเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ คือถ้ามองจากลักษณะภายนอกอ่ะมันใส่ชุดกระโปรงยาวยันพื้นเลย มันใช่ตัวกูกี่ปัว อีกูมาจากไหนอ่ะ <laughs> อีกูมาจากไหนอ่ะ ปลาไหลเอ้ยมาจากไหนเนี่ย คืนนี้ไม่ง่ายซะแล้วสิ มีปลาไหลมีปลาไหลย่างแถมด้วย ไม่ใช่บิเทียไอ้สัสต้องเรียกปลาไหลไฟฟ้าอย่าเรียกปลาไหลย่าง ปลาไหลย่างน้ำบิเทียน้ำเพนอ่ะเออ อ๋อเมื่อกี้โบของอีกู อ๋อเมื่อกี้โบของอีกู ไม่เดินจะเป็นเซ็นเซอร์คำหยาบใน YouTube โอ้โหแฮชูรี่แฮชูรี่แฮชูรี่ ดูแลใครดูแลใครไอชุดเมื่อกี้ ชุดเดทเมื่อกี้ใช่เปล่าไม่รู้เรียกชุดอะไรแต่ที่รู้คือแน่ๆกดมั่วแล้ว เป็นเอา เออไปชิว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  ไปไปเจี๊ยเจี๊ย กดไหนไม่รู้กูมั่วแล้ว อ่ะชิบหายละ เชี่ยมันเนี่ย อ๋อ โอ้โหคูมะด้วย แม่ง โอ้ย โอ้ยกูไม่ชอบแฟนเกมนี้ โอ้ย ตาหนึ่งนะ อีกตาหนึ่งไปเล่นเกมอื่นจริงแล้ว โอ้ย มัน เดินกันเยอะเกินอ่ะจนกล้องมันดูไม่ได้เลย แล้ว มันคงมาว่าจากไหนอ่ะ อยู่แถวกล้องนี้ก็ได้ ไม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่เห็นในกล้องเหมือนกัน โอเคแค่นี้แล้วตาย jump scare 3 รอบแล้ว วิกะอีกูแล้วก็ คุไว้เนี่ยแหละ มึงเดินหรือมึงเซ็นเซอร์คำหยาบ YouTube เนี่ย ถามหน่อย แบบ เดินกันยับอะ เดินกันยับรู้เซ็นเซอร์ YouTube อ๋อนี่คูมะเมื่อกี้คูมะในกล้อง ไปไหนล่ะมันนี่สิ ไปเถอะขอร้องอ่ะไปเถอะไปเถอะกูกดทุกกล้องแล้วเฮ้ย กูกดทุกกล้องแล้วเฮ้ย อีกูได้ไงวะ กูจะบ้าเลยเนี่ยโอ้ย กูไม่ชอบเลย โอ้ย เดี๋ยวกูไปเล่น Five Nights at โคยชีอันเนี้ย มาทุกสารทิศมาทุกอย่างทุกกระบวนท่า เดินกันเร็วชิบหาย มัน เกินคำว่าคืนสี่อ่ะ มันเกินคำว่าคืนสี่ไปเยอะเลยอ่ะ บ้านกูไม่ได้คืนสี่บ้านกูเลี้ยวคืนห้าแล้วเหี้ยเดินเดินแบบเนี้ย ต่างจากคืนสามแบบ จัดๆเลยอ่ะ คือพวกมึงกินอะไรมาเนี่ย กาแฟตามอขาดไง ลองมาก่อน มาอยาก ตัวหายยังเพิ่งหล่นถ้าเกิดยังไม่โผล่มาข้างหน้าเรา เมื่อกี้คนที่จะมาใช่ไหม ล่อไงอ่ะ อีกูล่อไงเฮ้ย อีกูล่อยังไง โอ้ย ถ้าอีกรอบหนึ่งกูยังไล่อีกูออกไปไม่ได้นะกูไปจริงๆนะกูไป อีกแมปจริงๆนะคลิปหน้าถ้าเกิดกูยังไล่อีกูไม่เป็นนะ กูไม่เล่นแล้วนะ อีกูได้ยังไงอ่ะ โอ้คิดสภาพคือหลังๆดิคือหัวเราะแบบอีกูแน่นอนอะ ตัวใหม่จากซีรีส์นี้ซะด้วยเพิ่งเคยเห็นซีรีส์นี้เหมือนกัน เคยเห็นกูเพิ่งเห็นคนอีกูมาใช้ในเกมผีเนี่ย แม่ง โชคดีหน่อยที่ว่าไม่มีซาคุยะ ไม่งั้นแบบ ซิ่งทะลุ ซิ่งทะลุเขตแดนแน่ หรือว่าเราต้องอยากให้อีกู้มา อยู่ห้อง กลัวไม่ใช่กลัวไม่ใช่กดทุกก้อนที่เป็นไปได้ก่อน เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วได้ไงอ่ะ แต่เนี่ย พอไม่เล่นพอ ไอ้ไม่เล่นแล้ว ยังไงเฮ้ย ไปแล้วไม่เล่นแล้วเจอกันเกมหน้า